สวัสดีครับ โบนัสครับ กิติพัฒน์วงศ์ล้วนงาม ตอนนี้ศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยชั้นปีที่ 1 ครับ เป็นกัปตันแบรนด์ Admission Reality รุ่นที่ 4 ครับ เพื่อนนะครับบอกว่าเฮ้ยมันมีโครงการนี้ลองดูไหมของเว็บเด็กดีอะไรเงี้ยเข้ามาแล้วเหรอสนุกมากคือแบบเฮ้ยอย่างน้อยมันรับแค่เด็กม.6 ใช่ป่ะแล้วเราม.6 ครั้งเดียวอะถ้าตอนนั้นย้อนกลับไปแล้วแบบ ไม่ยอมสมัครก็แบบจะโทษตัวเองว่าทำไมไม่สมัครคือถ้าสมมติเรา ไม่ใช่กัปตันเงี้ยเราก็อยู่บ้านเราก็แค่แบบดูในเว็บหรือดูอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบไม่ได้ติดตามอะไรเลยแต่พอเรามาอยู่ในโครงการนี้มันมีคนที่แบบ ให้ความรู้แบบให้แนวทางในการที่เราจะเลือกอันดับแอดมิชชั่นในการที่เราจะไปสอบนู่นสอบนี่มีคนชี้แนะแนวทางเราแบบมากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็อยากให้น้องๆม.6 ทุกคนนะครับที่มีโอกาสแล้วเนี่ยเข้ามาสมัครกับแบรนด์ Admission Reality ปีที่ 7 นะครับแล้วพบกันครับ